สวัสดีครับกลับมาพบกับผมอีกแล้วนะครับแอดมินอ้วนน้อย วันนี้นะครับผมมีภาพยนตร์ระทึกขวัญสุดโหดเรื่องหนึ่งจะมาเล่าให้ฟังครับ โดยที่มันจะเป็นเรื่องราวของกลุ่มนักท่องเที่ยวชาวอเมริกัน ที่ได้ตัดสินใจเดินทางไปยังลิทัวเนียเพื่อท่องเที่ยว ที่นั่นพวกเขาได้ไปทำความรู้จักกับ artist สุดยอดช่างสักในตำนานที่จะไม่ยอมสักให้ใครง่ายๆ เว้นแต่คนเหล่านั้นล้วนแล้วแต่ได้รับการคัดเลือกจากเขาเท่านั้น แต่จนแล้วจนรอดพวกวัยรุ่นก็ได้มารู้ความจริงที่หลังว่า การที่จะได้รอยสักจาก artist มานั้น พวกเขาจะต้องยอมถูกถลกหนังเพื่อกลายเป็นผลงานศิลปะสำหรับภาพยนตร์เรื่องนี้นะครับจะมีชื่อเรื่องว่า Anarchy Parlor ตัวหนังได้เปิดฉากมาที่เควินกับเจสซี่สองหนุ่มนักท่องเที่ยวชาวอเมริกันที่ยืนฉลองกันอยู่หน้าบาร์พวกเขาเพิ่งจะเรียนจบและตัดสินใจมาฉลองกันที่ลิทัวเนีย สถานที่ท่องเที่ยวที่ขึ้นชื่อได้ว่าผู้หญิงสวยมากๆ อีกทั้งเหล้ายาบาร์ปิ้งยังมีราคาถูกมากกว่าที่อื่นเกินครึ่ง เควินได้บอกกับเจสซี่ว่าที่นี่แม่งโคตรเจ๋ง ก่อนที่บ็อกเพื่อนอีกคนหนึ่งของพวกเขาจะเข้ามาร่วมวงด้วย ในขณะที่พวกหนุ่มๆกำลังแจมปาร์ตี้กันอยู่นั้น สองสาวอย่างเอมมี่กับสเตฟานีก็ฉลองอยู่ด้วยกันอยู่บนโซฟา สักพักหนึ่งเคลลี่แฟนสาวของเควินก็เข้ามาร่วมวงด้วย จู่ๆเจสซี่ก็เข้ามาบอกกับเพื่อนๆว่า มีคนแนะนำบาร์อีกที่หนึ่งที่สุดกว่านี้ บ็อกก็เลยบอกให้เพื่อนชนแก้วแล้วไปต่อกันได้เลย ทันทีที่พวกเขามาถึงบาร์แห่งใหม่พวกเขาก็ต้องตื่นเต้นสุดขีดเหล่าบรรดาผู้ชายที่ได้เห็นสาวสวยๆก็รู้สึกว่า ที่นี่เหมือนสวรรค์ที่ตายแล้วเกิดใหม่ชัดๆ จากนั้นเอมี่ก็ขอตัวไปเข้าห้องน้ำที่ชั้นล่าง เอมี่เดินตามหาห้องน้ำอยู่นานแต่เธอกลับไม่พบมัน พบแต่เพียงแผ่นภาพที่เรียงรายกันอยู่บนผนัง โดยที่ในแต่ละภาพนั้นได้มีชื่อเขียนกำกับเอาไว้ด้วย ในขณะที่เอมี่กำลังหลงใหลอยู่กับรูปพวกนั้น เจสซี่ก็ได้เดินเข้ามาทักเธอและบอกเอมี่ว่าเธอมาผิดทางแล้ว เอมี่จึงได้ถามเจสซี่ว่ารู้ไหมว่าภาพพวกนี้หมายถึงอะไร ถึงแม้ว่าภาพทุกภาพจะแตกต่างกัน แต่พวกเขามีนามสกุลเหมือนกัน มันเป็นไปได้ไหมที่นี่อาจจะเป็นรูปประจำตระกูล เจสซี่ก็เลยบอกว่าเขาไม่รู้อะไรเกี่ยวกับเรื่องนี้มากนัก รู้แต่ว่าข้างนอกนั้นมีกาดตัวใหญ่ ซึ่งถ้าเราไม่รีบกลับออกไปมีหวังได้ถูกโยนออกไปนอกร้านแน่ หลังจากที่เจสซี่ไปตามตัวเอมี่กลับมางานปาร์ตี้แล้ว เอมี่ก็เดินไปสั่งเครื่องดื่มที่บาร์จนได้พบกับอูต้าสาวสวยสักลาย อูต้าชี้ไปทางบ็อกและถามกับเอมี่ว่านั่นใช่เพื่อนของเธอหรือเปล่า เอมี่ก็เลยบอกว่าใช่อยากให้ฉันแนะนำให้รู้จักไหม แต่ทว่าอูต้าก็เดินดุ่มๆเข้าไปหาบล็อก เธอจัดการไล่สาวที่นัวเนียบล็อกแล้วเข้าไปจูบบล็อกแทน สักพักหนึ่งบล็อกก็พาอูต้ามาแนะนำให้เพื่อนๆได้รู้จัก บล็อกได้บอกกับเพื่อนๆว่าเขาจะไปร้านสักของอูต้า มีช่างสักในตำนานที่เก่งที่สุดในลิทัวเนียอาศัยอยู่ที่นั่น เอมี่ได้ยินแบบนั้นก็หูผึ่งเพราะเธอเรียนทางด้านศิลปะมา เธอบอกกับบล็อกและอูต้าว่าเธอจะขอไปด้วย ซึ่งนั่นก็ทำให้บล็อกทำหน้าเซ็ง แต่ทว่าอูต้าก็ยินดีให้เอมี่ติดตามไปได้ โดยที่ร้านสักที่พวกเขาจะไปนั้นมีชื่อว่า Parlor เอมี่ได้เข้าไปบอกกับเพื่อนๆที่กำลังเมาไม้ว่า เธอจะไปร้านสักที่มีชื่อว่า Parlor กับบล็อก ถ้าหากเพื่อนๆเลิกปาร์ตี้แล้วให้ไปเจอเธอที่นั่น หลังจากนั้นเอมี่ก็เดินออกจากบาร์ไปไปพบกับบล็อกและอูต้า พวกเขาทั้งสามคนได้เดินเข้ามาในตรอกเล็กๆแห่งหนึ่งในลิทัวเนีย โดยที่ข้างหน้านั้นมีร้านสักที่มีชื่อว่า Parlor เขียนอยู่ ทันทีที่เอมี่เข้าไปในร้านเธอก็รู้สึกสงสัยกับภาพภาพหนึ่ง เธอจึงได้ถามอูต้าว่ามันทำมาจากอะไร อูต้าก็เลยพูดติดตลกว่ามันทำมาจากหนังมนุษย์ สักพักหนึ่งช่างสักในตำนานที่มีชื่ออาร์ติสก็ได้เดินเข้ามาทักทายกับเอมี่ เอมี่จึงได้บอกกับอาร์ติสว่าร้านสักของคุณดูดีมากๆ แถมเธอยังเข้าใจศิลปะของอาร์ติสได้เป็นอย่างดี เพราะว่าเธอเรียนมาทางด้านนี้โดยตรง เมื่อคุยกันถูกคออาร์ติสจึงได้เสนอเลี้ยงเครื่องดื่มให้กับเอมี่ ทางด้านของอูต้านั้นก็ได้พาตัวบล็อกลงไปที่ชั้นใต้ดินของห้องสัก ก่อนที่บล็อกจะรีบพุ่งจู่โจมใส่เธอเหมือนกับคนตายอดตายอยาก ทางด้านของเอมี่ได้ดื่มเครื่องดื่มเข้าไปเธอก็ถามกับอาร์ติสว่า จริงๆ แล้วภาพนั้นใช่หนังมนุษย์จริงๆ หรือเปล่า อาร์ติสก็เลยบอกว่ามันเป็นของจริง และเขาได้มันมาจากเพื่อนที่เขารักมากที่สุด อาร์ติสที่เสนอจะสักลายให้กับเอมี่แบบฟรีๆ เอมี่จึงได้เลือกลายออกมาลายหนึ่งอาร์ติสจึงได้บอกว่า เลือกลายที่ความหมายดีมันมีความหมายว่ารักนิรันดร์ จากนั้นอาร์ติสก็เริ่มลงมือสักให้กับเอมี่ ในขณะที่บ็อกกับอูต้ากำลังเข้าด้ายเข้าเข็ม จู่ๆอูต้าก็คว้าเข็มยาสลบออกมาแล้วแทงเข้าไปที่คอของบ็อก บ็อกพยายามผลักตัวเธอหนีแล้วหนีไปแต่เขาก็ไม่ทัน ท้ายที่สุดแล้วบ็อกก็สลบไปต่อหน้าต่อตาของอูต้า ในขณะเดียวกันเอมี่เองก็เริ่มรู้สึกวิงเวียนศีรษะ ก่อนที่เธอจะหมดสติไปเพราะฤทธิ์ยาที่อยู่ในเหล้า ที่ภายในห้องห้องหนึ่งในร้าน Parlor เอมี่กับบ็อกที่ถูกจับมามัดเอาไว้บนเตียง พวกเขาพยายามตะโกนร้องขอความช่วยเหลือแต่ก็ไม่มีใครได้ยินเสียง เมื่ออูต้ากับอาทิตย์เดินเข้ามาพวกเขาจึงได้ถามว่า พวกแกจับพวกเรามามีจุดประสงค์อะไรกันแน่ อาทิตย์ไม่ยอมพูดอะไรแต่หยิบมีดผ่าตัดขึ้นมา ก่อนที่เขาจะบรรจงกรีดเข้าไปที่รอยสักที่แขนของบ็อก บ็อกนั้นร้องลั่นด้วยความเจ็บปวดทรมานจนทำให้เอมี่สะดุ้งตัวตื่นขึ้น เอมี่ที่เห็นแบบนั้นจึงได้ถามอาทิตย์ว่านั่นคุณจะทำอะไร อาทิตย์ก็เลยบอกว่าตอนนี้พวกเธอยังขยับตัวไม่ได้ เป็นเพราะว่าพิษจากหมึกบูริงที่ฉันใส่เข้าไป และถึงแม้ตอนนี้ร่างกายของพวกเธอจะเป็นอัมพาต แต่ทว่าความรู้สึกเจ็บปวดทุกอย่างยังครบถ้วน จากนั้นอาทิตย์ก็ดึงผิวหนังที่เขากรีดออกมาจากแขนของบ็อกทำให้บ็อกนั้นร้องลั่นและบอกกับอาทิตย์ว่าฉันมีเงิน แกต้องการเท่าไหร่ฉันจะจ่ายให้แต่ปล่อยฉันไป อาทิตย์ก็เลยบอกว่าเงินของบ็อกไม่มีความหมายสำหรับเขา จากนั้นอาทิตย์ก็เฉือนหูของบ็อกโยนให้หมากิน อูต้าได้เอาผ้ามายัดปากบ็อกเอาไว้เพื่อไม่ให้เขาร้องเสียงดัง จากนั้นอาทิตย์ก็บรรจงกรีดลงไปที่หลังของบ็อกเป็นรูปสี่เหลี่ยม เขาถลกแผ่นหนังของบ็อกออกมาเป็นแผ่นจนบ็อกทนไม่ไหว และถึงขั้นกระตุกฉี่ราดจนเขาหมดสติไป อาร์ทิสได้บอกให้อูต้าเอาแผ่นหนังของบ็อกหรือสิ่งที่เขาเรียกว่าภาพใบไปไว้ที่แกลเลอรี่ ในเช้าวันต่อมาพวกเพื่อนๆได้มารวมตัวกันที่โรงแรม สเตฟานี่ได้บอกกับเพื่อนๆว่า เอมี่กับบ็อกหายตัวไปตั้งแต่เมื่อคืนยังไม่กลับมา เคลลี่ก็เลยบอกว่าฉันจำได้ว่าพวกเขาบอกว่าจะไปร้านสักที่มีชื่อว่าพาร์เลอร์ จากนั้นพวกเขาจึงได้ตัดสินใจเดินตามหาร้านพาร์เลอร์เพื่อตามหาตัวเพื่อน ที่ภายในร้านพาร์เลอร์ในตอนนี้อาร์ทิสกำลังสักใต้ท้ายกับเอมี่อย่างบรรจง ส่วนเพื่อนๆของเธอก็พยายามตามหาตัวเธอกันให้ควัก พวกเขาได้ข้อมูลว่าร้านพาร์เลอร์เป็นร้านเก่าแก่ และตั้งอยู่ในตรอกแคบๆสุดซอย พวกเขาจึงได้รีบมุ่งหน้าไปยังตรอกนั้นทันที แต่ทว่าทุกคนก็ถูกพวกวัยรุ่นมาขวางทางเอาไว้ เจสซี่พยายามปรามเพื่อนว่าอย่าไปมีเรื่องกับพวกมัน แต่ทว่าพวกวัยรุ่นก็ตะโกนไล่หลังว่าพวกแกตาย จึงทำให้เจสซี่โกรธมากและย้อนกลับไปต่อยพวกวัยรุ่น เพื่อนๆต่างพากันถามเจสซี่ที่รู้ภาษาลิทัวเนียว่าพวกมันพูดว่าอะไร เจสซี่ก็เลยบอกเพื่อนว่ามันบอกว่าพวกเราจะตายกันหมด จากนั้นทุกคนก็ออกเดินทางต่อจนมาถึงร้านพาร์เลอร์ อาร์ทิสได้ออกมาต้อนรับพวกเขา ทุกคนจึงได้ถามกับอาร์ทิสว่าเห็นเพื่อนของเราหรือเปล่า พวกเขามากับหญิงสาวคนหนึ่งที่มีชื่อว่าอูต้าเธอทำงานที่นี่ อาร์ทิสก็เลยบอกว่าถ้าเป็นเอมี่กับบ็อกพวกเขากลับไปตั้งแต่ตอนตีสี่แล้ว ในขณะที่ทุกคนกำลังสอบถามข้อมูลจากอาร์ทิส จู่ๆเจสซี่ก็พูดขึ้นมาว่าที่นี่โคตรจะโสโครก ไม่เข้าใจว่าคนแถวนี้มาสักกับสถานที่แบบนี้ได้ยังไง ก่อนที่ทุกคนจะออกมาจากร้านพาร์เลอร์ เคลลี่สังเกตเห็นรูปรอยสักที่อยู่บนผนังที่คลับคล้ายคลับคลากับรอยสักของบ็อก แต่เธอก็ไม่แน่ใจแล้วเดินจากไป จากนั้นอาร์ทิสก็เข้ามาบอกกับเอมี่ว่า เมื่อสักครู่เพื่อนๆมาตามหาตัวเธอ เอมี่จะได้บอกกับอาร์ทิสว่าจะทำอะไรพวกเขา อาร์ทิสก็เลยบอกเธอว่าพวกเขาไม่ได้มีความหมายอะไรต่อฉัน อาร์ทิสได้บอกกับเอมี่ว่ารอยสักที่ฉันสักให้เมื่อวานจะเป็นสายใยระหว่างเรา จากนั้นเขาก็เอากระจกมาให้เอมี่ส่องดู ทันทีที่เอมี่ได้เห็นรอยสักเธอก็หลั่งน้ำตาออกมา เพราะว่าความหมายของรอยสักนั้นก็คือคำว่าชั่วนิรันดร์ เพื่อนๆของเอมี่ได้ตัดสินใจที่จะแจ้งตำรวจ แต่ทว่าเจสซี่ก็บอกว่าพวกเขาไม่รับแจ้งความเราแน่ จนกว่าเอมี่กับบ็อกจะหายกันไปเกิน ยี่สิบสี่ ชั่วโมง เคลลี่ได้บอกกับเพื่อนๆว่าฉันเห็นรอยสักของบ็อกอยู่ในร้านนั้น มันเป็นรอยสักของบ็อกที่สักมาจากอเมริกา และเป็นไปไม่ได้เลยที่ร้านพาร์เลอร์จะมีรอยสักของบ็อกได้ ทุกคนจึงได้ลงความเห็นว่าจะย้อนกลับไปที่ร้านพาร์เลอร์ แต่ทว่าเจสซี่ก็ไม่เห็นด้วยและบอกว่าพวกเรากำลังจะเอาเวลาไปทิ้ง ไม่แน่ว่าสองคนนั้นอาจจะไปนอนด้วยกันก็ได้ใครจะรู้ และดูสิตอนนี้พวกเรากำลังเอาเวลาเที่ยวของพวกเราไปทิ้ง จากนั้นเจสซี่ก็ขอแยกตัวไปโดยที่ไม่ตามไปที่ร้านพาร์เลอร์ด้วย ทั้งสามคนได้ย้อนกลับมาที่ร้านพาร์เลอร์ ซึ่งในตอนนี้เป็นอูต้าที่ออกมาต้อนรับพวกเขา ทั้งหมดได้ถามกับอูต้าว่าเอมี่กับบ็อกอยู่ที่ไหน อูต้าก็เลยบอกว่าพวกเรากำลังปาร์ตี้กันอยู่ข้างล่างตามมาสิ จากนั้นพวกเขาก็เดินลงมาที่ห้องใต้ดินของร้าน Parlor เคลลี่ได้บอกให้เควินโทรไปหาเจสซี่เผื่อว่าเกิดเรื่องอะไรขึ้นเขาจะได้ช่วยเหลือพวกเราได้ แต่ทว่าเจสซี่ก็ไม่ยอมรับสายเพราะมัวแต่สนุกอยู่ในบาร์จู่ๆอูต้าก็โผล่ออกมาแล้วใช้ไม้ฟาดสเตฟานีกับเควิน เคลลี่ที่เห็นแบบนั้นจึงได้พยายามวิ่งหนีจนได้เจอเข้ากับอาร์ทิส เขาโปะยาสลบเธอก่อนที่จะจับตัวทั้งสามคนได้สำเร็จ ในเวลาต่อมาเคลลี่ได้ตื่นขึ้นมา และได้พบว่าตัวเองกับเควินนั้นได้ถูกจับมามัดเอาไว้ โดยที่ด้านข้างของพวกเขาก็มีศพของบ็อกที่ตายไปแล้ว ทางด้านของสเตฟานีก็ถูกจับตัวมามัดเอาไว้บนเตียง อาร์ทิสเริ่มสอนงานสำคัญให้อูต้า ด้วยการสั่งให้เธอจัดการกับสเตฟานีซะ แล้วถลกหนังของเธอออกมาเพื่อใช้สำหรับงานศิลปะ โดยที่ในระหว่างนี้อาร์ทิสจะขอตัวออกไปข้างนอก เขากำชับกับอูต้าว่าห้ามแตะต้องเอมี่โดยเด็ดขาด หลังจากที่อาร์ทิสจากไปแล้ว อูต้าก็เริ่มลงมือกรีดหลังสเตฟานีจนเธอกรีดร้อง เธอร้องไห้เสียงดังจนอูต้าทนไม่ไหวโมโหและฆ่าเธอตาย อูต้านั้นหัวร้อนง่ายและมีอารมณ์อยากฆ่า มากกว่าการเรียนรู้เรื่องสัตว์ง่อยๆแบบนี้ จากนั้นภาพก็ตัดมาที่อาร์ทิสที่ได้นำผลงานของเขา ที่รังสรรค์ขึ้นมาจากผิวหนังมนุษย์มามอบให้กับลูกค้า โดยที่มูลค่าของมันประเมินค่าไม่ได้ และจะต้องเป็นตระกูลอันทรงเกียรติเท่านั้นถึงมีโอกาสได้ครอบครองมัน หลังจากที่ฆ่าสเตฟานีตายแล้ว อูต้าก็หันมาเล่นกับเคลลี่แทน แต่ทว่าเคลลี่นั้นก็ฉวยโอกาสตอนที่อูต้าเผลอจัดการรัดคอเธอจนหมดสติไป เคลลี่จัดการแก้มัดตัวเองและพยายามจะช่วยเหลือเอมมี่ แต่เธอก็ทำไม่ได้ เธอจึงได้สัญญาว่าเธอจะไปแจ้งตำรวจ เคลลี่ได้วิ่งหนีออกมานอกร้านจนได้เจอเข้ากับกลุ่มวัยรุ่น พวกมันจำเธอได้ว่าเธอมากับเจสซี่จึงได้รุมย่ำยีเธอ แต่ทว่าอาร์ทิสก็กลับมาถึงร้านในจังหวะนั้นพอดี เขาได้จัดการยิงเข้าใส่พวกวัยรุ่นจนตาย ส่วนเคลลี่ก็ไม่รอดและถูกยิงเช่นกัน ทางด้านของอูต้าที่ได้สติกลับคืนมา เธอก็ถูกเอมี่ด่าเธอว่านางโง่ อูต้าที่โกรธจัดจึงได้ใช้เครื่องมือง้างปากของเอมี่จนเลือดไหล อาร์ทิสที่เข้ามาและเห็นจังหวะนั้นพอดี เขาจึงได้ทำการไล่ตะเพิดอูต้าออกไปจากร้านของเขา จากนั้นอาร์ทิสก็เข้ามาดูอาการของเอมี่ด้วยความเป็นห่วงเป็นใย เอมี่จึงได้บอกอาร์ทิสว่าเธอไม่เชื่อใจเขา อาร์ทิสจึงได้ยอมปลดพันธนาการให้กับเอมี่ จากนั้นก็พาตัวเอมี่เดินมาในห้องห้องหนึ่ง ซึ่งมันเป็นสถานที่ที่อาร์ทิสเรียกว่าแกลเลอรี่แห่งวิญญาณ โดยที่ผลงานทั้งหมดที่แสดงอยู่ในนี้ทำมาจากผิวหนังของมนุษย์ เมื่ออูต้าถูกไล่ออกมาข้างนอกเธอก็ได้พบกับเจสซี่ ที่ย้อนกลับมาที่ร้านพร้อมกับสาวคนหนึ่งที่มีชื่อว่าซาร่า เจสซี่ที่บอกกับอูต้าว่าเพื่อนของเขาย้อนกลับมาที่นี่ อูต้าก็เลยบอกเจสซี่ว่าพวกเขาอยู่ด้านล่างตามลงไปสิ เจสซี่จะได้ทิ้งซาร่าเอาไว้กับอูต้าและตามลงไป เมื่ออยู่กันสองต่อสองอูต้าจะได้จัดการทำร้ายซาร่าจนสลบไป เจสซี่ที่เดินลงมาและได้พบกับเควินที่ถูกจับมัดห้อยหัว เขาจึงได้บอกกับเควินว่าเดี๋ยวเขาจะย้อนกลับมาช่วย จากนั้นเจสซี่ก็เดินต่อไปจนกระทั่งเขาได้พบกับเอมี่ เอมี่ดีใจมากที่เจสซี่ย้อนกลับมาเพื่อช่วยเหลือเธอ แต่ทว่าอาร์ติสก็ก้าวออกมาแล้วเรียกเจสซี่ว่ายินดีต้อนรับอัตโตนัส เอมี่ที่ได้ยินแบบนั้นก็รู้สึกสับสนกับเรื่องที่เกิดขึ้น เจสซี่ได้อธิบายกับเธอว่าฉันบอกเธอแล้วว่าอย่าตามบล็อกไป เป้าหมายของฉันตอนแรกมีแค่บล็อกคนเดียวเท่านั้น อาร์ติสที่ได้เข้ามาอธิบายเสริมว่า จริงๆ แล้วเจสซี่ก็คืออันโตนัสทายาทและลูกหลานของตระกูลคูซัสผู้เก่าแก่ พวกเขาเป็นลูกค้าของอาร์ทิสมานานแสนนานแล้ว และพวกเขากำลังจะส่งมอบมรดกทุกอย่างให้กับเจสซี่ แต่ทว่าเจสซี่นั้นจำเป็นต้องผ่านพิธีกรรมอันศักดิ์สิทธิ์นี้ไปก่อน เขาจึงได้เลือกบล็อกเพื่อนของเขามาเป็นผลงานส่วนตัวของเขา จากนั้นอาร์ทิสก็เปิดโชว์รอยสักที่ทำมาจากผิวหนังของบล็อกให้เจสซี่ดู ซึ่งเจสซี่ก็ดีใจมากๆแล้วตั้งใจจะโทรบอกพ่อ แต่กลับกลายเป็นว่าอาร์ทิสนั้นกลับแทงเข็มยาสลบเข้าใส่คอของเจสซี่ จากนั้นเขาก็บอกกับเอมี่ว่าตอนนี้เธอเป็นคนเลือก ว่าจะอยู่ต่อไปข้างฉันหรือตายไปตอนนี้ จากนั้นเอมี่ก็ถูกปล่อยตัวออกมาจนได้พบกับอูต้าที่กำลังทำร้ายซาร่า เธอจึงได้เล่นงานอูต้าจนสลบไปและจับอูต้ามามัดเอาไว้ อูต้าพยายามพูดจาทับถมเอมี่ว่าเธอมันไก่อ่อนไม่กล้าทำหรอก แต่สุดท้ายแล้วเอมี่ก็ปาดคออูต้าจนตายคาที่ เอมี่ได้เดินเข้ามาหาเจสซี่ที่ตอนนี้ถูกจับมัดเอาไว้ เธอถามกับเจสซี่ว่าทำแบบนี้กับพวกเราทำไม เจสซี่ก็เลยบอกว่ามันก็แค่ธรรมเนียมของตระกูล เขาจำเป็นต้องทำแบบนี้เพื่อที่จะได้รับมรดกของเขา เจสซี่พยายามต่อรองว่าถ้าเธอปล่อยฉันไปแล้วฉันได้ทุกอย่างมาครอบครองแล้ว ฉันจะทำให้เธอกลายเป็นมหาเศรษฐีในชั่วข้ามคืน เอมี่จะได้บอกเจสซี่ว่าเงินของแกไม่มีความหมายสำหรับฉัน จากนั้นเธอก็ลงมือกรีดหลังของเจสซี่เป็นผืนสี่เหลี่ยม ท่ามกลางเสียงกรีดร้องของเจสซี่ที่ร้องโหยหวนด้วยความเจ็บปวด หลายวันผ่านไปอาร์ตที่ได้กลับมาเปิดร้านตามปกติแล้ว โดยมีเอมี่ที่มาช่วยเขาคอยดูแลร้าน ที่มุมหนึ่งของร้านได้มีรอยสักที่เป็นของเอมี่เอง โดยที่ผลงานของเธอถูกสลักลงไปบนหนังของเจสซี่ ก็เป็นอันจบภาพยนตร์เรื่องนี้ครับ เป็นหนังสยองขวัญสุดโหดที่มาจากประเทศลิทัวเนียที่ไม่ค่อยได้เห็นสักเท่าไหร่ ตัวหนังอุดมไปด้วยฉากโหดๆจนถึงขั้นเป็นไวรัลใน เฟซบุ๊กช่วงหนึ่ง กับฉากถลกหนังคนทั้งเป็นที่ลอกออกมาเป็นแผ่นๆ อีกทั้งตัวหนังยังถูกแบนโดยเด็ดขาดในประเทศยุโรป เพราะสร้างภาพลักษณ์ไม่ดีเกี่ยวกับการท่องเที่ยว ผมจำได้ว่าผมเคยสปอยภาพยนตร์เรื่องนี้ไปแล้วเมื่อหลายปีก่อน แต่ลงได้แค่วันเดียวคลิปก็บินไป ซึ่งคลิปนี้ผมก็ไม่มั่นใจว่าจะดูได้นานแค่ไหน แต่ถือว่าเป็นภาพยนตร์อีกเรื่องที่คุณไม่ควรพลาด ก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับคลิปเล่าภาพยนตร์เรื่อง Anarchy Parlor ซึ่งหากใครที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ แล้วพบกันใหม่ อี พี หน้า บ๊ายบายครับ